ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและเราจะมุ่งสู่1,500,000 sub ไปด้วยกันนะครับ น่ารักขนาดนี้บัตรประชาชนใช้นางสาวหรือว่านางฟ้ากันแน่ครับเนี่ย
ใช้เด็กหญิงค่ะ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ล้อมบ้านของแกไปหมดแล้วจะออกมาดีๆหรือจะออกมาด้วยน้ำตา
ทักผิดชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียวครับภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
ดิเฟรนคุณแพ้แล้ว
เอ้ยกูเล่นเกมแพ้ได้ไงวะเนี่ยมึงไม่ต้องสืบหรอกกูอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ยเวลามึงเรียกกูจะไม่มาหรอกแต่เวลาไหนที่มึงไม่ว่างกูจะโผล่มาให้มึงเห็นทันทีแมวเป็นสัตว์ที่ทำตัวขวางโลกวางเลโก้คลิปตัวไหนไว้ดีกว่าซูเปอร์แมนตื่นแล้วโอ้ยสวัสดีตอนเช้าแสนสดใส
โอ้ยใครมาวางเลโก้ไว้ตรงนี้เนี่ยแม้แต่ซูเปอร์แมนที่แข็งแกร่งยังแพ้กับเลโก้เลยครับใครสักคนบอกมนุษย์ล่องหนไม่มีจริงหรอกนะตากล้องในคลิปแกล้งคน
ใครบอกว่ากูไม่มีจริงวะขนาดกูถ่ายคลิปใกล้ๆหน้ามันมันจะไม่รู้เลยว่ากูถ่ายคลิปมันอยู่
เฮ้ยวันนี้เรามากินเนื้อสเต๊ะแซ่บๆกันดีกว่านะครับแมวของคุณที่อยู่แถวนั้น
สักชิ้นจะเป็นอะไรไปมนุษย์มึงบอกว่าสักชิ้นแต่มึงดึงไปทั้งถาดแล้วก็ล่วงไปหมดถาดแล้วกูก็ไม่ได้กิน
ผมที่รอฟิลเตอร์ IG โหลด
เมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จวะกูรอตั้งนานแล้วกูจะเป็นผู้บ่าวเกาหลี
ซื้อเครื่อง PlayStation มาเล่นเปิดเครื่องแล้วดึงสายออก
มึงยืดขนาดนี้สายอย่างตึงเลยนี่ว่าเครื่องเกมสำหรับครอบครัวจริงป่ะเนี่ย
ของเล่นอเวนเจอร์
เดี๋ยวนะอเวนเจอร์มันมีแบทแมนด้วยเหรอวะนี่กูดูหนังในจักรวาลไหนกันแน่วะเนี่ยจักรวาลคู่ขนานหรือเปล่าวะ
เมื่อโรนัลโดและเมสซี่มาเที่ยวที่ไทยเฮ้ยเพื่อนมึงเดินก่อนเลยเพื่อนกูเดินแล้วกูไม่รู้เจว่าจะเดินไปไหนอะ
มานั่งเล่นหมากฮอตกันเนี่ยนะเฮ้ยมึงไปเล่นรถไฟเหาะกับกูเปล่าร
ถไฟเหาะที่ว่า
โอ้ my god รถไฟเหาะอะไรมันจะตีลังกาเยอะขนาดนั้นวะใครเป็นคนออกแบบวะเนี่ยกูเอง
ระวังโมอายอะ โมอายอาจจะแทรกซึมในโรงเรียนของคุณก็ได้นะเมื่อคุณเจอป้ายที่ถูกใจหน้าเซเว่น
กูขอละกันนะกูไปละเดี๋ยวกลับมาก่อนมึงจะเอาป้ายกูไปไม่ได้
ภาพในโทรศัพท์ของคนอื่นโอ้โหสวีทหวานเป็นคู่รักภาพในโทรศัพท์ของผม
กูมีแต่การบ้านเพื่อนถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำทีหลังภาพมันก็เลยเต็มแบบนี้เนี่ยแหละ
ใครเคยทำบ้างฮะคอมเมนต์ทีนะฮะส้วมในโรงเรียนที่เข้าโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งจริงๆฮะอีกห้องนึงก็ครึ่งนึงอีกห้องนึงก็ครึ่งนึงนี่มึงจะแบ่งครึ่งกันแบบนี้ไม่ได้นะ
เมื่อคุณถึงนรกแล้วกำลังมองหาเพื่อนตัวเอง
เอ้ยเพื่อนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ข้างหน้ากูหรือเปล่ากูมานรกตามมึงแล้วนะ
มีแต่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นที่รู้ฮะว่าจะต้องมาลงนรกด้วยกันเฮ้ยทำไมเงียบล่ะ
มีแฟนแล้วค่ะไม่อยากทำให้แฟนเสียใจอย่าทักมาอีกนะคะ
อ๋อครับ
หยอกหยอก
เอาดีๆดิ
ตะกี้แค่ให้แฟนดูค่ะมาคุยได้คุยได้
What the hell ดูชมีแบบนี้ด้วยเหรอนี่คือรถบรรทุกที่จะมาส่งโล่ทองให้ Easy Boy
นี่ไงเขาไม่ได้เรียกว่ารถบรรทุกเขาเรียกว่ารถบรรทุกโล่ทองผมต้องใหญ่มากๆแน่เลย
เจนอสและไซตามะในโลกคู่ขนาน
ไม่ใช่เพื่อนนี่มันฉบับ Netflix ซีรีส์ต่างหาก
เมื่อคุณเจอจุดที่นอนสบายแล้วแต่ลืมปิดไฟเฮ้ยนี่กูต้องลุกขึ้นไปอีกใช่ไหมเนี่ยกูใช้เวลา2ชั่วโมงเพื่อพลิกตัวไปตัวมาหาจุดที่กูนอนสบายแต่กูลืมปิดไฟเนี่ยนะ
โอ้ว้าวลูกคุณเนี่ยหน้าตาเหมือนพ่อมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะหน้าตาเหมือนพ่อเลย
โอ้เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอหมอหน้าตากูกลายเป็นคลื่นอัลตราซาวด์เลย
รับวาดภาพราคาถูกครับจากภาพเดอะร็อกแบบนี้กลายเป็นแบบนี้
กูว่ามึงวาดผิดคนแล้วเหรอเพื่อน
คุณทันชัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมอ
ผลตรวจคุณออกแล้วนะครับมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
เอาข่าวร้ายก่อนก็ได้ครับหมอ
ข่าวร้ายคุณเป็นเนื้องอกในสมองครับต่อจากนี้ใช้เวลาให้มีค่านะครับ
แล้วข่าวดีล่ะครับ
สิ้นเดือนนี้หมอจะแต่งงานครับ
นี่มันเป็นข่าวดีของกูหรือข่าวดีของหมอกันแน่วะเนี่ยวันนี้ดาวอังคารเข้าใกล้โลกสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่ากล้องดูดาวกูใช้ไม่ได้เพราะว่าเมฆมันบังมิดเลย
โอ้ที่รักดูนี่สิลูกของเรายิ้มได้น่ารักมากเลยอะภาพในอัลตราซาวด์ กูยิ้มจริงๆแหละแต่กูยิ้มในรูปแบบอื่นต่างหากถ้ากูออกไปได้รับรองได้ว่ากูจะไปเซ็ตยอมแน่วันนี้ฝนตกผมที่เหนื่อยมาทั้งวันอยากจะนอนชิวๆกบและเขียดที่อยู่แถวนั้น
อบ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 พวกกูร้องรำทำเพลงกันอยู่เพื่อนโอเคได้เวลาเทศกาลปิ้งกบ
ผมไม่จ่ายค่าไฟมา3 เดือนแล้วเขาจะมาตัดหม้อสิ่งที่ผมเขียนไว้
ข้าวกำลังเกี่ยวครับเดี๋ยวไปจ่ายอย่าเพิ่งถอดนะครับขอบคุณนะครับ
ก็เขากำลังเกี่ยวข้าวอ่ะเขาไม่มีเวลาไปจ่ายค่าไฟจริงๆอ่ะ
โอ้ว้าวนั่นมันแจ็คสันหวังนี่หว่า
อันนี้ไม่ใช่แจ็คสันหวังอันนี้แจ็คสิ้นหวังคุณตายแล้วไปนรกหรือว่าสวรรค์ผมตายแล้ว respawn เราไม่เหมือนกันนะสตีฟใน Minecraft ได้กล่าวไว้ชาวบ้านได้ช่วยกันประคองพระภิกษุหลังจากได้ต่อสู้กับพญานาคแต่สู้ไม่ได้เพราะพรรษาไม่ถึง
โอ้พญานาคจริงๆฮะพญานาค2ตัวทำเอาพระภิกษุนอนหลับกันเลยทีเดียวครับ
สิ้นปีของคนอื่นไปเที่ยวกับแฟนดูพลุวันปีใหม่สิ้นปีของผม
มาเด้อเดี๋ยวย่างให้เอามาเอามามาเนี่ยเดี๋ยวย่างเดี๋ยวซอยให้เลยนะ
รับบทเป็นเชฟในครอบครัวไปทงไปเที่ยวอะไรไร้สาระกินย่างหมูดีกว่าพิซซ่า and cookie กลายเป็นพิซซ่าหน้าคุกกี้คนอิตาลีกำหมัดกับซิ่งนี่ณดาวอังคาร
กูไม่ให้มึงเห็นบ้านกูหรอกนี่มึงส่องกระจกไปเพื่อน
และนี่ก็อาจเป็นสาเหตุที่ดาวอังคารนั้นไม่ค้นพบสิ่งมีชีวิตสักทีครับ
เพราะว่าเอเลี่ยน2ตัวเนี่ยมันเอากระจกมาบังกล้องอยู่ยังไงล่ะ
เมื่อคุณตุยในเกมแล้วเกิดใหม่ในเกมแล้วไปดูศพตัวเองที่ตุยก่อนหน้านี้
โอ้โหนี่เป็นกูจริงๆเหรอเนี่ยทำไมกูตุยได้อุบาทขนาดนี้
<laughs> นี่มันไม่ใช่ท่อฮะเขาเรียกว่าท่อเพราะว่ามันเล็กมากๆเลยนี่มันท่อปลอมด้วยนะเนี่ยมอเตอร์ไซค์ถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี 1885 ผู้คนในปี 1884
ไปเลย8 คูณ 100ไปเลยขี่เสือชีต้าแทนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
นี่คือที่นอนสำหรับคนชอบแมวผ้าปูที่นอนก็แมวหมอนก็แมว
แล้วผมก็มีแมวแมวอ้วน
ๆบวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมอ้วน
ให้เพื่อนมึงใส่รองเท้ารุ่นอะไรวะรุ่นไบเพื่อนเขามีแต่ไนกี้อันนี้มึงรุ่นไบมึงมาจากไหนเนี่ย
อย่าตัดสินใครที่รอยสักอ่ะโอ่งที่บ้านผมลายมังกรอ่ะไม่เคยทำร้ายใครนะ
เออใช่มันก็พูดถูกของมันนี่หว่าแต่หน้าสปอนบ๊อบนี่มึงไม่น่าไว้วางใจมากเลยนะเนี่ย
สุดสาครขี่ม้านิลมังกรแต่ใน Minecraft creeper กูขี่ผึ้ง
บอกเลยกูจะลอยไปซัดหน้ามึงถ้าผมเจอแบบนี้นะกูวิ่งอ่ะกูไม่อยู่แล้ว
แมวแถวบ้านยายจวน
โอ้โหแมวตัวนี้มันแจ็คพอตเลยนะเนี่ยไส้กรอกยายจวนหมดแผงแน่นอน
Facebook ประกาศเราจะย้ายจิตใต้สำนึกของคนที่กำลังจะตุยเข้าไปใน multiverse ความรู้สึกของยมบาล
นี่มึงล้อเล่นกับกูอยู่ใช่ไหมเนี่ยถ้ามึงย้ายไปได้นะพวกกูตกงานกระนาวแน่นอนเอาล่ะอยู่กับผมอีกเช่นเคยหลังจากที่ทุกคนดูมีมไป5 นาทีนะทุกคนนะวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ประเทศ จีน
Emotional damage.
ใช่ประเทศแห่งมีมแล้วก็ของใช้ของสอยอีกมากมายที่มาจากประเทศนี้นะ
ซึ่งใช้2 วันก็พังแล้วนะ
โอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าประเทศมหาอำนาจอีกหนึ่งประเทศรองจากสหรัฐอเมริกานั่นก็คือประเทศจีนมันใหญ่แค่ไหนนะทุกคนนะอันนี้ก็คือประเทศไทยส่วนนี้ก็คือประเทศจีนโอ้ my god โอ้มันใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าประเทศจีนนั้นมีอะไรที่น่าหลงไหลกันบ้างนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ เชิงชิงชิงตู
ชางชิงเชียงชางชีโอเคเราจะไปเมืองที่ทุกคนไม่อยากจะไปกันนะครับก็คือหูฮั่น <laughs> บอกเมืองที่เปลี่ยนชีวิตคุณหน่อยหูฮั่นครับเรียบร้อยครับผมเราไปดูต้นกำเนิดของบลาบลาบลากันดีกว่านะครับผมมา เมืองแห่งนี้มันมีอะไรโอ้โหมีสะพานเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูตรงสะพานเอ้ยมันเดินเล่นไม่ได้ทั่วนี่หว่ามันเดินเล่นได้เป็นจุดนี่หว่าเอาเราไปดูกันดีกว่าครับนี่เมืองหูฮั่นนะเจ๊โอ้ประเทศจีนโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยแตกละเอียดเป็นพิกเซลเลยดูนี่สิคนจีนเขาไม่ปิดหน้ากันเลยนี่จะผิดกฎหมายไหมเนี่ย นี่นะฮะน่าจะเป็นภาพที่โดนอัปโหลดมาจากชาวเน็ตนะไม่ใช่ Google Map นะ Google Map ยังเข้าประเทศจีนไม่ได้ละลองคิดดูเฮ้ยมีตรงไหนที่เข้าได้บ้างเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมลองหย่อนลงไปโอ้โหมันหย่อนได้เป็นจุดเหรอทุกคนเนี่ยผมมาโผล่บ้านใครเนี่ยโอ้ Welcome to India นะฮะโผล่หอพักที่ไหนสักแห่งนะครับผมไหลวะเนี่ยเอาล่ะฝั่งนี้มันดูไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาดูที่เซี่ยงไฮ้กันบ้างละกันนะครับผมโอ้โหให้ดูเป็นจุดเหรอโอ้มันไม่ให้ดูเป็นอันนี้เลยอะโอเคเราไปดูฝั่งทะเลกันดีกว่านะครับเอา มืด มืดเหมือนอนาคตที่ประยุทธ์ปกครองโอเคมาแล้วมาแล้วใช่นี่แหละภาพระดับ 4K เอากดออกก็ไม่ได้ด้วยโอเคเอามาที่เมืองเซี่ยงไฮ้ทันทีเราก็ต้องมาดูข้างในตัวเมืองนะสิหย่อนลงไปเลยดูแวบโอ้โห ดูนี่สิมีคนแก่อ่านหนังสือพิมพ์ <laughs> ไม่ใช่ละสถาปัตยกรรมเขาสวยมากเลยครับถึงแม้จะอยู่ในเมืองก็มีแบบว่านี่ฮะนี่สัญลักษณ์ของจีนนะครับผมสีแดงแล้วก็มีนี่ผมชอบมากเลยนะไอ้ที่มีหลังคางอนออกมาแบบเนี้ยมันสื่อถึงความเป็นจีนสุดๆไปเลยนะแค่มีจุดต่อไปที่จะให้ดูหรือเปล่าอ่ะนี่กระจุกเยอะๆนี่มันคืออะไรกันโอ้โหแสงสีเสียงมาครบเลยโอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วกูมาอยู่บนยอดไม้ได้ยังไงกูอยู่ข้างถังขยะอ่ะสุดยอดไปเลยโอ้นี่นะฮะเมืองยามค่ำคืนของประเทศจีนนะผมสังเกตดูนะตอนกลางคืนอ่ะเขาไม่ค่อยมีรถกันเยอะขนาดนั้นนะนี่มันเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ด้วยดิไม่สามารถเดินไปได้นะครับโอ้ประเทศจีนลึกลับเหลือเกินนะโอ้ เรามาเจอกันอีกที่หนึ่งแล้วครับผมอ่ะบ้านเอสโกบานี่หว่า <laughs> ไม่ใช่แล้วฟังเพลงเยอะเกินไปนี่น่าจะเป็นบริษัทที่ไหนสักที่นะครับผมสังเกตดูนะคนจีนเขาชอบอยู่ตามอพาร์ตเมนต์แบบเนี้ยไม่ใช่แค่คนจีนคนต่างประเทศเขาชอบอยู่อพาร์ตเมนต์แบบเนี้ยคือมันประหยัดแล้วก็มีไม่มีพื้นที่สำหรับจัดสวนอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ย้ายไปย้ายมาย้ายที่ทำงานนะครับก็เหมาะเลยนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะมันต้องมีสวนมีที่จอดรถมีที่กว้างๆอ่ะผมอยู่ที่แคบไม่ได้เอาล่ะเราจะมาดูแถวแถวกวางโจวก็แล้วกันนะนี่กวางโจวเป็นเมืองที่ใหญ่ด้วยนะครับโหเมืองเขาเนี่ยโอ้โหจุดเต็มเลยลงเลยนะครับแล้วผมก็เห็นประเทศจีนประเทศเกาหลีนะครับมาเที่ยวประเทศไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวประเทศเขาดูนะฮะโอ้นี่ไงโอ้โหรวมชาติเลยเนี่ยมีประเทศไทยไหมนี่ไงเจอประเทศไทยแล้วนะเฮ้ยอันไหนอันไทยกันแน่วะเอาช่างมันเถอะนะน่าจะเป็นอาเซียนที่เขารวมกันนะครับเอ้ยประเทศจีนไม่มีอาเซียนนี่หว่า ลืมลงเฮ้ยมีมินเนี่ยนชุดแดง What the hell มินเนี่ยนชุดแดง no มีน้ำพุที่ไม่ค่อยจะเป็นน้ำพุเท่าไหร่นะตรงนี้ นี่มีนักท่องเที่ยวมีโอ้ทำไมเมืองมันอันนี้จังเลยโอ้มีตึกแฝดด้วยโอ้โหต้องเป็นมหาอำนาจจีนอย่างแน่นอนผู้ผลิต iPhone นะก็จะมีร้านอาหารแบบจีนๆนะน่าจะเป็นอาหารแบบเราแหละแต่เป็นภาษาจีนนะอ่านไม่ค่อยออกนะครับทุกคนเคยดูคลิปคนจีนไหมที่เขากินพริกเยอะๆนะร้านอาหารแบบนั้นน่าจะเทพริกมาสักถาดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้เราโซยให้หมดถ้าโซยไม่หมดก็ไล่ออกจากร้านแถมปรับเงินอีก300ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะก็ประเทศจีนก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับประเทศต่อไปนะเดี๋ยวเราจะไปประเทศเกาหลีเหนือกันนะครับ <laughs> ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้เอา fan art มาลงนะครับผมถ้าใครอยากจะส่ง fan art นะครับสามารถโพสต์ลงในกลุ่มมีมได้เลยนะครับผมจะไปตามดูนะแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า